People like to believe in fairy tales. I'm not the first lady anymore.
สวัสดีค่ะ พี่ออมจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้พี่ออมก็อยากจะมาแนะนำเรื่องน่ารู้ก่อนดู Jackie หนังเรื่องนี้มีการฉายไปแล้วที่ประเทศอเมริกา ซึ่งก็ได้เสียงตอบรับอย่างดีทั้งจากนักวิจารณ์และก็ผู้ชม แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองด้วยนะคะว่าหนังเรื่องนี้จะได้เข้าชิงออสการ์กี่รางวัล หนังเรื่องนี้ก็เคยวางแผนเอาไว้จะให้ผู้กำกับดาเรน ออโรนอฟสกี้มากำกับ โดยมีภรรยาของเขาในขณะนั้นราเชลไวส์มาแสดงนำ แต่หลังจากที่อารอนอฟสกี้หย่ากับภรรยาของเขาราเชลไวส์ก็ได้มีการเปลี่ยนตัวทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดง มาเป็นผู้กำกับชาวชิลี พาโบล ลาเลน และก็นาตาลีพอร์ตแมนมานำแสดงแทน ซึ่งนาตาลีพอร์ตแมนเธอเคยได้รับออสการ์มาแล้วในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่อง Black Swan ในปี สองพันสิบเอ็ด และในเรื่องนี้เธอก็ทุ่มเทเต็มที่กับบท Jackie เคนเนดี เธอคอยดูคลิปสัมภาษณ์ตัวจริงของ Jackie เคนเนดีหลายร้อยครั้ง เพื่อฝึกลักษณะการพูดและท่าทางให้เหมือน Jackie มากที่สุด ข้อมูลที่น่าสนใจของ Jackie เคนเนดีก็คือหลังจากวินาทีที่สามีของเธอถูกยิง หลายคนคิดว่าเธอกลัวตายแล้วก็ปีนรถหนี แต่ความจริงเธอได้ปีนไปหลังรถเพื่อจะเก็บเศษกะโหลกของสามี เพื่อขอร้องให้หมอต่อชิ้นส่วนนี้กลับคืน ทั้งๆที่สามีของเธอเสียชีวิตทันทีหลังจากที่ถูกยิง ก็น่าสนใจว่าหนังจะถ่ายทอดเหตุการณ์เหล่านี้ยังไงในมุมมองของ Jackie อีกเรื่องหนึ่งที่น่าชมเชยนะคะ ก็คือผู้สร้างหนังใส่ใจในรายละเอียดของฉากมากๆ ทั้งฉากในทำเนียบขาวที่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด และส่วนฉากลอบสังหารนั่นเองก็ถ่ายทำนานถึง แปด ชั่วโมงด้วยกัน พี่ออมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ทีมงานค่อนข้างจะทุ่มเทมากนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้กำกับการถ่ายทำหรือว่านักแสดงเอง พี่ออมคุ้นเคยกับ Jackie เคนเนดีอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าชอบดูสารคดี เจ เอฟ เค บางภาพบางคลิปที่เห็นจากโปรโมของหนังเรื่องนี้รู้สึกเลยว่าเขาทำมาได้ใกล้เคียงกับต้นฉบับจริงๆ คิดว่าคอหนังชิงรางวัลไม่ควรจะพลาดกับหนังเรื่องนี้นะคะ อีกอย่างนะคะ กระแสการแสดงของนาตาลีพอร์ตแมนเป็นที่พูดถึงมากเลยในหมู่นักวิจารณ์ เราก็ต้องคอยมาดูกันนะคะ ว่าเธอจะได้ออสการ์อีกตัวมาครอบครองหรือเปล่า เพราะคู่แข่งของเธอก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนะคะทั้งเอมมาสโตนจากลาลาแลนด์ แล้วก็เอมี่อดัมส์จากเรื่อง Arrival สำหรับคนที่อยากจะดูรีวิวสองเรื่องนี้นะคะ พี่ออมทำไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไงสามารถไปดูได้ที่ลิงก์ปุ่มไอขวาด้านบนนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องน่ารู้ก่อนดู Jackie คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน เพราะว่าปกติเนี่ยหนังชิงรางวัลอะไรจะไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ทางช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ